การพระอาจารย์เจ้าค่ะ แล้วก็กราบสวัสดีนะคะญาติธรรมทุกๆท่านนะคะ ก็ชื่อชื่อหน่อยนะคะ ก็ จัดกำแพงบุญมาก็สิบห้าปีใช่ไหมคะยี่สิบเอ็ดครั้งก็ ก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆก็ดูแลอาหารมาก็ดูแลมาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดครั้งเนี่ยค่ะ ยังไม่ได้หยุด ก็เนื่องจากว่า ตอนที่มาปฏิบัติแรกๆเนี่ยเราก็พบว่าเอออาหารเนี่ยมันจำเป็นสำหรับ ผู้ปฏิบัติธรรมจริงๆนะคะ เพราะที่มาครั้งแรกเราก็มากับกำแพงบุญนะคะ เอ้ยไม่ใช่มากับทางอมรินทร์นะคะ เพราะว่าอ่านจากหนังสือ Secret คุณแหม่มสุริวิภาที่ท่านอาจารย์พูดถึงเนี่ยเขาเขียนบรรยายไว้ในหนังสือเขียนดีมาก เขาบอกพอเขามาที่เนี่ยเขารู้สึกเหมือนเขาอยู่บนสวรรค์ เขาเดินบนสวรรค์ ตอนเช้าๆบรรยากาศหมอกจะเข้ามาในศาลา ตัวเขาเองได้ปฏิบัติธรรม เขาเข้าถึงธรรม เขามีสมาธิพออ่านเสร็จปุ๊บชวนเพื่อนดาไป เราไปสมัคร Secret กันแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นสวรรค์กัน ก็เลยมากันนะคะ และหลังจากนั้นมาเราก็ไม่ได้หยุดอีกเลยนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้มีโอกาส อย่างที่พี่หนิงพูดไว้อะค่ะ ตอนทานข้าวเที่ยง ทุกๆท่านเป็นผู้มีบุญที่ท่านได้มีโอกาสมานะคะ การปฏิบัติธรรมหรือการศึกษาธรรมะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะแบบ เราเลื่อนไปก่อน เดี๋ยวรอว่าง เดี๋ยวอีกนิดนึง เดี๋ยวรอฉันเกษียณ อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ เราต้องทำทันทีค่ะ เพราะ ธรรมะสอนเราว่าเราต้องอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะ อย่าไปมองโหยหาอดีต อย่าไปฝันฝันถึงอนาคตนะคะ ถ้าณปัจจุบันนี้คุณมีโอกาสรีบทำนะคะ ค่ะอย่างตัวไหนเองเนี่ยคิดว่า ไม่ไม่ว่าจะจัดเมื่อไหร่อย่างไรอะค่ะ ต้องมาค่ะ ต้องมา ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย เหนื่อยแต่ถึงว่าอยากมาต้องมาทุกครั้งนะคะ เพราะว่าปฏิบัติครั้งแรกเนี่ย ก็ได้สอบอารมณ์กับท่านพระอาจารย์มานพ ไม่รู้ทราบพระอาจารย์จำได้ไหม ก็บอกท่านว่าพระอาจารย์เจ้าขาโยมเป็นคนเดินเร็วมาก แล้วท่านก็เลยถามว่าแล้วจับสติได้ไหมล่ะ กำหนดรู้ตัวไหม ขาขาย่างก้าวเนี่ยมีสติมีสมาธิกำหนดได้ไหม ได้เจ้าค่ะ โยมทำได้ แต่โยมเดินเร็วไปนิดนึง อ่ะนั่งได้ก็ก็ได้แล้วก็ดีแล้วก็ได้ก็ได้แล้วแหละนั่นน่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันไม่ใช่เป็นเรื่องยาก ถ้าเราจะ ใส่ใจและให้เวลานะคะกับการเดินจงกรมค่ะ ก็เลยต้องกลับ นมัสการพระอาจารย์จริงๆว่าท่านเป็นผู้ที่ จุด ไฟแล้วก็เปิดโลกของธรรมะให้นะคะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ แล้วก็กราบ ขอบคุณทุกๆท่านและสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ เรียนเชิญนะคะ ชวนเพื่อนมาก็ได้ เพราะว่าผู้จัดเองก็ อายุมากไปทุกวันนะคะ ไม่ทราบว่าจะมีเรี่ยวแรงจะจัดกันได้อีกเท่าไหร่จะพยายามนะคะ รีบมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ